อาถรรพ์ 7 ปี จ๊ะเลิกแจ๊ค
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคู่รักวงการบันเทิงนะคะ ที่คบหาดูใจกันมายาวนานถึง 7 ปีค่ะ และในที่สุดก็ปิดฉากรัก 7 ปีกับอาถรรพ์รัก 7 ปีค่ะ แฟนๆเนี่ยต่างเชียร์ให้ทั้งคู่นะคะ แต่งงานกันสำหรับคู่ของนักร้องลูกทุ่งอย่างจ๊ะนงผณีกับแจ๊คธนพล แต่ล่าสุดสาวจ๊ะเนี่ยก็ออกมาประกาศจบความสัมพันธ์ปิดฉากรักในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ โดยจ๊ะนะคะโพสต์ว่าจ๊ะขอชี้แจงในพื้นที่ของจ๊ะนะคะจ๊ะกับพี่แจ๊คตกลงเลิกกันแล้ว สถานะตอนนี้เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันคอย support กัน ธุรกิจที่ทำร่วมกันอยู่ก็ยังทำด้วยกัน ผู้จัดการก็ยังเป็นคนเดียวกันอยู่จ๊ะอยากให้คนรอบข้าง ผู้ใหญ่เพื่อนพี่น้องและแฟนคลับสบายใจได้ว่าเราจบกันด้วยดี เหตุผลในการเลิกกันครั้งนี้ เป็นปัญหาที่เราพยายามปรับกันมาตลอด 7 ปีค่ะ ไม่มีเรื่องมือที่ 3 แน่นอน สุดท้ายนี้จ๊ะและพี่แจ๊คขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกคนที่คอยสนับสนุนเรามาโดยตลอดค่ะ และเส้นทางรักของเขาทั้งคู่นะคะ คือจ๊ะเนี่ยเป็นลูกลิเก และก็ชอบพี่แจ๊คมาตั้งนานแล้ว เป็นเงาเสียงของพี่แจ๊คด้วย จนวันหนึ่งเนี่ยจ๊ะก็เริ่มโด่งดังนะคะ มาอยู่ค่ายเดียวกันกับพี่แจ๊คครั้งแรกที่เขาได้คุยกันนะคะ ก็คือพี่แจ๊คเนี่ยเดินมาถามว่าพี่แจ๊คได้รับรางวัลอะไร ในที่สุดเนี่ยก็คุยไปคุยมานะคะ และก็คบหาดูใจกันมาจนกระทั่งครบ 7 ปีค่ะแต่ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แต่แอดมินเนี่ยก็เชื่อว่ามิตรภาพและความหวังดีในฐานะพี่น้องที่ทั้งคู่มีให้กันเนี่ยจะยังคงอยู่ตลอดไปค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ
และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset